ว่า ไพ่อุปถัมภ์ขึ้น ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนรอบข้างคนรอบตัวหรือว่าจะเจอคนดีๆเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ ให้8วันนี้มีทุกเรื่องอะไรอยู่ก็ตามเราจะหลุดพ้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หรือว่าแนะนำว่าถ้ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรอยู่ให้ไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถือแล้วจิตใจจะเบาลงเรื่องที่ เขาเรียกว่าเรื่องอะไรเรื่องที่เราเครียดอยู่หนักอกหนักใจอยู่มันจะคลี่คลายลงแล้วค่อยๆดีขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะและจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เกิดวันพุธนะคะหวังเรื่องอะไรไว้ใน8วันนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภจะได้ตามที่หวังไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินภายใน8วันนี้นะคะหรือว่ามีโอกาสได้เงินก้อนได้ของได้สิ่งของมีค่าตามที่หวังไว้มันจะมีเข้ามาทำให้เราแบบว่า ใจฟูมีเรื่องมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ แล้วคนที่เกิดวันพุธอาจารย์จะบอกว่าในช่วงนี้หรือ8วันนี้ให้ระวังเรื่องของมิจฉาชีพ ถ้าใครยืมเงินใครยืมเงินหรือว่ามาพูดอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเหมือนจะหวังผลประโยชน์จากเราไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์การโดนโกงคนที่เกิดวันพุธนะมีเกณฑ์การโดนโกงเรื่องเงิน นะคะเพราะฉะนั้น ให้คนที่เกิดวันพุธนะคะระวังนิดนึงใน8วันนี้มีเกณฑ์การโดนโกงมีเกณฑ์การ เสียเงินสูงมากๆเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้8วันที่เหลือนี้ ใช้ชีวิตให้มีสตินิดนึงอย่าเผลอเลออย่าพลาดพลั้งกับอะไรที่ไม่น่าพลาดพลั้งอาจารย์บอกเลยนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะมีเกณฑ์การเสียเงินนะเตือนแล้วนะคะแล้วคนที่เกิดวันพุธอาจารย์จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คนวันพุธให้ไปทำบุญผ้าขาวห่อศพหรือว่า ไปทำเกี่ยวกับโลงศพนะคะแล้วอุทิศเขียนว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหลังจากนี้อะไรก็แล้วแต่ มันจะค่อยๆคลี่คลายลงและดีขึ้น มันจะแบบว่าเหมือนปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างให้เราและบุญตรงนี้อานิสงส์บุญตรงนี้จะส่งเสริมชีวิตเรานะคะให้เห็นทางสว่างมากขึ้นเหมือนแบบว่าคนที่เกิดวันพุธอ่ะให้ทำบุญเกี่ยวกับ มันพูดไม่ได้ให้ทำบุญเกี่ยวกับ ผู้ที่ล่วงลับ นะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเหมือนแบบว่าอานิสงส์ตรงเนี้ยจะส่งให้ไวมากกว่าเดิมจะได้บุญตรงนี้มากกว่าเดิมแน่นอนและคนวันพุธอาจารย์จะบอกอีกอย่างหนึ่งทำทานด้วย8วันนี้ไปหาทำทานอะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆแล้วแต่เราเอาที่เราไหวเอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจคนวันพุธเป็นคนที่ถ้า ยิ่งให้เหมือนยิ่งได้กลับมาแต่เอาให้แบบพอดีพอดีอย่าให้จนตัวเองไม่มีนะคะ เพราะว่าเหมือนคนที่เกิดวันพุธเนี่ย ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับการทำทานให้ทาน ให้แล้วต้องให้แล้วจบให้แล้วอย่าให้ มามีบุญคุณให้แล้วอย่าไม่จบอาจารย์จะบอกเลยนะเพราะว่ามันไม่ดีนะสำหรับคนวันพุธให้แล้วต้องให้จบนะคะให้แล้วห้ามมาเป็นบุญเป็นคุณห้ามเด็ดขาดนะคะแล้วคนที่เกิดวันพุธก็เหมือนกันในช่วงนี้นะคะอาจารย์จะบอกเลยอะไรไว้ให้นะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอะไรก็ไว้ก็แล้วแต่ในเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่หวังไว้อะอาจารย์พูดได้เลยนะสิ่งที่คุณหวังในใจไว้ตอนนี้ในทุกอย่างนะอาจารย์จะบอกเลยนะ หรือเรื่องที่คิดอยู่ในหัวตอนนี้ในใจตอนนี้ก็ตามอาจารย์จะบอกเลยเรื่องที่คิดนะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรกันอยู่หรือหวังอะไรกันอยู่ในตอนนี้อาจารย์จะบอกเลยคนที่เกิดวันพุธจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่หวังไว้นะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็อาจารย์จะบอกเลยแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่พูดได้ 100% อะ ประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วคนที่เกิดวันพุธอาจารย์จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เวรกรรมตามทันนะคะ ถ้าคิดดีคือได้ดี นะคะคิดดีได้คิดดีคือได้ดีนะคะ ทำดีแล้วคิดดีพูดดีทำดีได้ดีสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาแน่แต่ถ้าคิดไม่ดีทำไม่ดีอาจารย์บอกเลยนะ มันก็จะมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธจะบอกไว้เลยว่าให้ทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะคะอันนี้เน้นมากอาจารย์จะบอกเลยนะเกิดเป็นคน ให้ทำดีคิดดีพูดดีทำดีพอนี่คือของดีไม่ต้องไปอะไรเยอะนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธมีเท่านี้เลยค่ะนะคะ